สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทางช่องนะคะ มีพระแท้บ้านๆดูง่าย มาฝากพี่ๆกันอีกแล้วนะคะ ช่องของเรานะคะ เน้นพระแท้ดูง่าย และราคาถูกนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะ ก็อยากจะขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ และพี่ๆทุกคนนะคะ ที่อุดหนุนและเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะ หนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะ มานำเสนอพี่ๆอีกนะคะ ช่องของเรานะคะ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ พระนะคะขายวันต่อวันนะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่มาเป็นคู่เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะพี่สวยนะคะ ลายสวยมาก นี่นะคะพี่ลายสวยมากนะคะ เป็นพระปิดตาจัมโบ้หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะพี่เนื้อผงลายนะคะพี่สวยมากสององค์นี้นะคะพี่ขอที่500นะคะ ลายสวยนะคะพี่ ฝังตะกรุดด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะคะ ใครเร็วใครได้นะคะพี่ราคาถูกแล้วก็ลายสวยด้วยนะคะ นี่นะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระกิ่งเนื้อทองผสมนะคะพี่ หล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะ สวยเลี่ยมอย่างดีนะคะพี่พร้อมใช้เลย องค์นี้นะคะพี่ขอที่500นะคะ มีกิ่งด้านในนะคะพี่ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่ เก่านะคะ ถ้าใครชอบนะคะพี่จัดเลยนะคะ พระกิ่งนะคะขายดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่สวยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นคชสีมหาอำนาจหลวงพ่อจ้อยนะคะพี่ วัดศรีอุทุมพรจังหวัดนครสวรรค์นะคะ เลี่ยมพร้อมใช้นะคะพี่แท้ดูง่ายนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่650นะคะ เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่ สวยนะคะ ถ้าใครชอบนะคะพี่จัดเลยนะคะองค์นี้ ราคาไม่แพงนะคะพี่650สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระมเหสวนเก่านะคะพี่เนื้อชิน ไม่ทราบที่นะคะพี่เลี่ยมอย่างดีเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่400นะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่ เก่าเลยนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่มา2องค์เลยนะคะ สวยนะคะพี่เผื่อใครชอบใครอยากได้นะคะ ราคาไม่แพงนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระสมเด็จไกเซอร์แพ้4,000นะคะพี่ปิดทองในพิมพ์ สวยมากนะคะพี่กล่องเดิมเลยนะคะ2องค์นี้นะคะพี่ขอที่500นะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระด้านในกันเลยค่ะ นี่นะคะพี่ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ แพร4,000นะคะพี่ สวยนะคะ 2 องค์500นะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระผงพิมพ์สมเด็จโตนะคะพี่ หลังยันวัด อุดมธรรมรังสีนะคะ หลวงพ่อเกษมสุสานไตรลักษณ์ หลวงปู่คำแสนวัดดอนมูลปลุกเสกสวยมากนะคะพี่องค์นี้ น่าสะสมนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่400นะคะ เป็นแบบนี้นะคะพี่สวยนะคะ เลี่ยมสวยด้วยนะคะพี่พร้อมใช้เลยนะคะ400นะคะพี่ สวยนะคะเป็นพระบ้านนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เก่านะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จวัดปราสาทบุญญาวาสนะคะ กรุงเทพนะคะพี่ปี2506พิมพ์หลวงพ่อปั้นนะคะพี่เนื้อหาดีมาก สวยมากน่าสะสมนะคะพี่เก่าด้วยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่650นะคะ ถ้าใครชอบเก่าๆนะคะพี่ ต้องจัดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระสมเด็จเนื้อผงวัดปราสาทบุญญาวาสนะคะ กรุงเทพนะคะพี่พิมพ์พระครูมูล ปี2506สวยเดิมๆเลยนะคะ น่าสะสมนะคะพี่องค์นี้ องค์นี้นะคะพี่หนูขอที่900นะคะ สวยนะคะพี่ เป็นพระแท้ดูง่ายเลยนะคะพี่ เป็นพระบ้านๆเลยนะคะพี่ เดี๋ยวไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระพุทธชินราช หล่อโบราณรุ่นเสาห้านะคะ ปี 2500 สวยเดิมๆเลยนะคะพี่ แท้ดูง่ายน่าสะสมนะคะพี่องค์นี้ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ 450 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่ตะกรุดนะคะ ได้มา2ดอกนะคะพี่ นี่นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็นตะกรุดเลี่ยมเดิมนะคะ ไม่ทราบที่สวยมาก 2ดอกนี้นะคะพี่ขอที่ 500 นะคะ สวยนะคะพี่ ถ้าใครชอบนะคะพี่ต้องจัดแล้วนะคะ ตะกรุดนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่มาเป็นคู่เลยนะคะ ขายดีมากนะคะพี่ องค์นี้นะคะเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อจรัญ วัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีนะคะพี่สวยมาก สององค์นี้นะคะพี่ขอที่400นะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะคะพี่ ขายดีมากๆเลยนะคะ มาทีไรหมดทุกทีนะคะพี่ นี่นะคะ 400นะคะพี่ สวยนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระสมเด็จเนื้อผงวัดระฆังพิมพ์ไกเซอร์นะคะ หลวงปู่นาคสร้างนะคะพี่ปี 2495 แต่องค์นี้นะคะพี่เสียดายมาก หักครึ่งองค์นะคะ แต่ยังสภาพสมบูรณ์นะคะ ไม่แพงนะคะพี่องค์นี้ องค์นี้นะคะพี่น้องขอที่200นะคะ สภาพยังสมบูรณ์อยู่นะคะพี่ ราคาไม่แพงด้วยนะคะ องค์นี้นะคะพี่200เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่ เก่าเลยนะคะ ถ้าใครชอบนะคะพี่ ราคาไม่แพงนะคะพี่องค์นี้ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่สวยมากนะคะ องค์นี้นะคะพี่สีนี้เพิ่งได้มาองค์แรกนะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระหางหมากปิดทองหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าทรงนะคะพี่สวยมากพร้อมกล่องเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ 1,900 นะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่สวยมาก ถ้าใครยังไม่มีนะคะพี่ต้องจัดแล้วนะคะ ขายดีมากนะคะพี่ หนูเอามาทีไรนะคะหมดทุกที หายากนะคะพี่ มาพร้อมกล่องด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็นเสือหล่อโบราณกระไหลทองนะคะ สวยมากนะคะพี่ไม่ทราบที่นะคะ เลี่ยมสวยๆเลยนะคะพี่ น่าบูชาติดตัวนะคะ เป็นมหาอำนาจนะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่ขอที่900นะคะ สวยนะคะพี่ พวกเสือพวกสิงของทางช่องเรานะคะพี่ ขายดีเหมือนกันนะคะ เลี่ยมพร้อมใช้นะคะพี่เลี่ยมก็สวยนะคะ เสือก็สวยนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่สององค์นี้นะคะ สององค์นี้นะคะพี่มาไม่บ่อยนะคะแต่ว่าขายดีเหมือนกันนะคะพี่ นี่เลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระศิวลีหลวงพ่อแพร วัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีนะคะพี่ เลี่ยมเดิมๆเลยนะคะ สององค์นี้นะคะพี่น้องขอที่500นะคะ สวยนะคะพี่ ถ้าใครยังไม่มีนะคะพี่จัดเลยนะคะ มาไม่บ่อยนะคะพี่ขายดีมาก เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ สวยนะคะพี่องค์นี้เลี่ยมกรอบสวยด้วยนะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่หมุน วัดบ้านจานปี 2560 ตอกโค้ดและหมายเลขด้านหน้านะคะ เลี่ยมพร้อมใช้น่าสะสมมากนะคะพี่องค์นี้พระก็สวยเลี่ยมก็สวยนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่550นี่นะคะพี่ เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่ เผื่อใครชอบนะคะ เลี่ยมสวยพระก็สวยนะคะ เป็นพระบ้านๆเลยนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่ขายดีเหมือนกันนะคะพี่องค์นี้ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญสายสิญจน์ไหม้กระไหลทองนะคะ หลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่ม สวยเดิมๆเลยนะคะพี่องค์นี้นะคะพี่ขอที่450นะคะ ใครเร็วใครได้นะคะพี่ มีคนต้องการเยอะนะคะองค์นี้ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญอาจารย์วันวัดยางนะคะพี่จังหวัดอ่างทอง รุ่นแรกนะคะพี่สวยมาก สายเหนียวห้ามพลาดนะคะพี่องค์นี้ เพราะพระของท่านนะคะพี่ประสบการณ์มากมายนะคะพี่องค์นี้ องค์นี้นะคะพี่ขอที่650นะคะ เดี๋ยวให้ดูองค์พระกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่ เดิมๆเลยนะคะพี่องค์นี้ นี่นะคะพี่ข้างหลัง ถ้าใครชอบนะคะพี่ต้องจัดแล้วนะคะ สายเหนียวห้ามพลาดนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ จังหวัดระยองนะคะย้อนยุค เจริญพรปี2563สวยมากนะคะพี่องค์นี้ องค์นี้นะคะพี่ขอที่350นะคะ ใครชอบต้องจัดแล้วนะคะพี่องค์นี้ สวยนะคะพี่350เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์สุดท้ายนะคะองค์นี้ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระผงปากน้ำรุ่น4หลังตัวพอนะคะพี่ นี่นะคะ หายากสวยมากน่าสะสมนะคะพี่องค์นี้ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ 1,600 นะคะ ปากน้ำของเราก็ขายดีนะคะพี่มาทีไรหมดทุกทีนะคะ อันนี้หายากนะคะพี่ เดี๋ยวให้ดูองค์พระกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่ เดิมๆแบบนี้เลยนะคะเป็นพระบ้านๆเลยนะคะพี่ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เพิ่งได้มาองค์แรกนะคะพี่ หลังตัวพอสำเภา ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ สนใจพระชุดนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 0832971201 ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ได้ที่ 0832971201 ได้เลยนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ ต้องการพระแบบไหน หรือพระชนิดไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ที่ด้านล่างเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจัดให้นะคะ คลิปนะคะลงทุก6โมงเย็นของทุกวันนะคะ คลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ